รีวิวที่พักดอยอิงดาว at ดงพญานะครับที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับผมกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel แล้วก็น้องแพนคุกกิ้งนะครับนี่บรรยากาศดีมากๆท่านผู้ชมดูที่อยู่ที่นะที่พักของเรานะครับปรากฏว่าโอ้โหวิวสุดยอดมาก360องศาเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิวหน้าห้องนะครับผมนี่วิวหน้าห้องแล้วก็ เราในห้องเบอร์5นะครับผม เช็คเอาท์11โมงค่ะนี่บรรยากาศในห้องนะครับ ว้าว มาดูส่วนของห้องน้ำครับ ประมาณนี้เลยนะฮะคืนละประมาณ 2,800 โดยประมาณนะครับโดยประมาณ เป็นแบบพัดลมนะท่านผู้ชมแบบพัดลมแล้วก็มีมุ้งให้ ถ้ายุงไม่มีก็ไม่น่าจะเป็นไรนะ วิวหน้าห้อง
หน้าห้องจัดห้องพักสวยงามครับ
สวยงาม บรรยากาศดีดี อันนี้ก็เป็นวิวด้านล่างของสปันนะครับผมที่เราเข้ามา สวยงามมากครับ ชาวบ้านก็จะทำไร่บนดอยกันเยอะอยู่นะฮะท่านผู้ชม โอเคมีน้ำร้อนให้นะครับมี 3 in 1นะให้2ซองน้ำ2ขวดแก้ว ไดร์เป่าผมทิชชู่แก้วนะครับผม ระบบปลั๊กไฟนะ บรรยากาศดีมากๆครับที่หน้าห้องพักนะครับผมนี่สิครับน้องแพนคุกกิ้งนะครับผม ท่านผู้ชมครับค่าที่พักอยู่ที่ประมาณ 2,800 ในช่วงนี้นะผมมาในวันที่ 23 กันยายน 65 เลยครับผม 23 กันยายน 65 ราคาประมาณ 2,800 แต่ว่าเดี๋ยวลิงก์นะครับในการจองนะครับผมจะแปะไว้ที่แฟนเพจของ Facebook นะครับที่พัก ดอยอิงดาว@ดงพญานะครับผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็สามารถจองกันได้นะครับผมบรรยากาศดีเลยเนาะนี่ ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมเยี่ยมมากนะฮะที่พักถึงแม้ว่าจะไม่มีแอร์เนาะแต่ว่ามันเป็นพัดลมมันก็จะเย็นเพราะว่าที่นี่อากาศค่อนข้างจะเย็นตอนนี้ผมมาบรรยากาศเนี่ยก็คือเย็นๆท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากเลยแล้วก็นั่งชมวิวชมดาวไปนะครับในช่วงกลางคืนแล้วก็มีอาหารตอนเย็นด้วยนะครับอาหารเย็นก็เราก็สั่งเอาแล้วแต่เมนูแต่ละวันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอาหาร ที่เราสั่งเอานะครับแล้วก็ เรากินตอนเย็นแต่มีอาหารเช้าให้เนาะอาหารเช้ามีให้นะเป็นข้าวต้มบ้างอาหารแบบเสิร์ฟตอนเช้ามีกาแฟมาเลยให้ตอนนี้ที่เรากินกันตอนนี้เนาะก็จะบรรยากาศดีมากโอเคท่านผู้ชมใครก็สนใจมาเที่ยวที่สปันบ่อเกลือจังหวัดน่านก็มาเที่ยวกันได้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับนี่กับการรีวิวแบบเรียวๆของเราแบบนี้นะครับผม <laughs> สวัสดีครับ สวรรค์บนดอยนะครับผมดอยอิงดาวนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนี่